สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำก็จะมารีวิวนะคะ การจัดฟันหลังจากที่เคยรีวิวไปแล้วครั้งแรกเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้น้ำก็จัดฟัน อยู่ที่ประมาณ สอง ปี แปด เดือนนะคะ ตอนนี้ฟันก็เรียงชิดหมดแล้วนะคะ เหลือฟันล่างยังไม่ค่อยเข้าที่สักเท่าไหร่นะคะ ถอนไปทั้งหมด แปด ซี่นะคะ ก็คือสี่ซี่ปกติแล้วก็ฟันคุดอีกสี่ซี่นะคะ ก็ ก็จะมาพูดถึงโครงหน้าที่เปลี่ยนไปมากเลย เนี่ยยิ้มเนี่ยก็จะมีคางนะคะ ด้านข้างก็จะ ก็จะมีนิดนึงจนหลายๆคนทักว่าไปฉีดหน้ามาหรือเปล่า ก็ไม่ได้ฉีดนะคะ แล้ววันนี้ก็หมอนัดนะคะกำลังจะไปและ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกสักกี่เดือนถึงจะได้ถอดเหล็กนะคะ อยากถอดจะแย่แล้ว หลายๆคนบอกว่าดัดฟันแล้วกินอะไรไม่ได้สำหรับน้ำนะกินได้ทุกอย่างทุกอย่างจริงๆนะคะ อะไรที่ห้ามแทะก็แทะค่ะ ไปเลย เปลี่ยนสียางมาแล้วค่ะ เดือนนี้เลือกสีเขียว สีเขียวเหนียวซับ เหนียวซับ <laughs> โอเค ไว้มาอัปเดตกันใหม่นะคะคราวหน้า บ๊ายบาย